Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast ไม่รอด เรืองไกรตามขยี้เอกราช ร้องปปช.สอบปกปิดหนี้ 431 ล้าน เอกราชช่างเหลา ได้ฤกษ์ย้ายพรรคปุ๊บโดนปั๊บ เรืองไกรร้องปปช.สอบปกปิดหนี้สิน 431 ล้านบาทหรือไม่ นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ เปิดเผยว่า เมื่อ2 วันที่ผ่านมา มีข่าวปรากฏเกี่ยวกับนายเอกราชช่างเหลา ว่ามีสมบัติ 535 ล้านบาท ซบภูมิใจไทย ล้างหนี้สหกรณ์ครู 431 ล้านบาท ซึ่งข่าวดังกล่าวทำให้สนใจและย้อนตรวจสอบหนี้จำนวนดังกล่าว พบข่าวที่เกี่ยวข้องสรุปได้ว่าหนี้จำนวน 431 ล้านบาท มีการฟ้องเป็นคดีต่อศาลจังหวัดขอนแก่น ในคดีหมายเลขดำที่ 258/2564 โดยมีข้อเท็จจริงว่า นายเอกราชกับพวก ร่วมกันยักยอกทรัพย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด โดยการเบิกเงินจากบัญชีฝากประจำธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน สาขาดินแดง ซึ่งมีเงินหายไปจำนวน 431,862,070 บาท เหตุการณ์เกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี 2554 ประกอบกับนายเอกราชให้การรับสารภาพในข้อหายักยอกทุกข้อกล่าวหา และลงนามในสัญญารับสภาพหนี้เพื่อชดใช้เงินจำนวนดังกล่าว ต่อมามีการร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ประจำจังหวัดขอนแก่น ขอให้ตรวจสอบจริยธรรม และลงโทษนายเอกราช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐไปแล้ว นายเรืองไกรระบุต่อว่า เมื่อไปตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายเอกราชที่ยื่นต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสมาชิกสส เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2562 พบว่านายเอกราชยื่นรายการทรัพย์สินและหนี้สินไว้ดังนี้ ทรัพย์สินรวม 535,3,482.89 บาท หนี้สินรวม 9,762.26 บาท ซึ่งหนี้สินรวมมี 2 รายการคือ เงินเบิกเกินบัญชีจากธนาคารกสิกรไทย 39,762.26 บาท กับเงินกู้จากบริษัท TTL Capital จำกัด 50 ล้านบาท จากข้อเท็จจริงตามข่าวเบื้องต้น ประกอบกับหนี้สินที่นายเอกราชแจ้งต่อปปช.กรณีเข้ารับตำแหน่งสส ณ วันที่ 25 พฤษภาคม 2562 จะเห็นได้ว่าในรายการหนี้สินไม่มีการแจ้งหนี้จำนวน 431 ล้านบาทเศษ ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 2554 ไว้แต่อย่างใด การรับสภาพหนี้จำนวนดังกล่าว จึงอาจเป็นหลักฐานที่อาจแสดงให้เห็นว่านายเอกราชไม่ได้แจ้งหนี้ 431 ล้านบาทดังกล่าวไว้ กรณีนี้จึงมีเหตุร้องให้ปปช.ตรวจสอบโดยเร็ว ว่านายเอกราชปกปิดรายการหนี้สินจำนวนดังกล่าวหรือไม่ โดยเช้าวันที่ 17 กุมภาพันธ์ ได้ส่งหนังสือทางไปรษณีย์ EMS เพื่อขอให้ปปช.ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของนายเอกราช ว่ามีการปกปิดหนี้สหกรณ์จำนวน 431 ล้านบาทหรือไม่ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยโพสต์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ